เอาละครับผมจะทำการเปิดครั้งแรกสาม สอง หนึ่งไป เออบอสมาปั้นทีมมาดีกว่าน้องชายเอาไหม กูว่าเราต้องหาเกม main แล้วเว้ยเรา main Slam Dunk แล้วก็เราค่อยไปเล่นเกมอื่นเวลาเราว่างเออแล้วเราเล่นเราเล่นแบบเฮฮาเราเน้นคอนเซ็ปต์มึงจำไว้ในทีมเราไม่ต้องเก่งเน้นฮาให้ฟันร่วงเลยให้คนดูมันแม่งแบบ แบบเนี้ยเข้าใจปะเออเน้นเฮฮาอย่างเดียวใครจะเล่นจริงจังกูไล่ออกให้หมดกูเป็นหัวหน้าทีมพอมึงแบบเฮ้ยฟุกกูว่ามึงแบบนี้มึงออกกูไล่มึงออกแบบนี้เลยเออพอบอสมึงเริ่มตบแล้วมึงเริ่มจริงจังแบบเชี่ยเริ่มโยนบอลดึงเวลากูชี้หน้าบอกเลยกูไล่มึงออกจริงจังเกินคือกูไม่ไหวแล้วอะกูไม่อยากเล่นเกมพวกนี้เพราะกูเครียดพอกูเล่นนะ เออ อืมเสียดายวะเมื่อกี้ อืมแม่งเอ้ยชุดไม่ได้เลยนะมึงอะ อืมกูไล่ออกหมดเลยอะใครจริงจังกูไล่ออกเออเอาละก็สวัสดีเลยแล้วกันครับสวัสดีนะผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAKLAS รายนะครับวันนี้คุณอยู่กับเกม Slam Dunk ที่คลิปที่แล้วมีคนดูเพียงแค่ หนึ่งหมื่น วิวนะครับผม เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมเกมสายกาชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี หรือว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ คือกูลงเกมกากๆไปอะ Rainbow Six แบบเออเอออันเน้นตลกอะอันเนี้ย Rainbow Six แบบเน้นตลกอะคนยังดูแบบ คืออาจจะยิงโหดอะมันก็ใช่แต่ว่าแบบ ไป คือลง Rainbow Six ไปเนี่ย ดูดูดูนี่กูสาจ่ายตรงจ่ายตังมาเปิดไอตัวเหี้ยอะไรเนี่ยกอและซีออกไปคุณดูหมื่นเจ็ดกูไปละเจอกันใครจะอยู่ก็อยู่กูไปก่อนละคนมาดูตลกเฮ้ยไม่ได้มาดูจริงจังใครจะจริงจังก็ไปที่อื่นเอาละมา นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่นะครับฟุกุดะเข้านะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมไม่ได้สนใจเจ้าตัวละครตัวนี้อยู่แล้วนะครับและผมมีแนวโน้มว่าผมจะกลับมานะครับ comeback มาเล่นนะกับทำทีมกับน้องบอสกัมมาโต้แบบต้นคลิปที่ผมบอกไปนะครับใครจริงจังนะกูไล่ออกกูเป็นหัวหน้าทีมเออนะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะมากิจกรรมกันนิดนึงนะครับตอนนี้มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับผมเป็นฟุกุดะนี่เลยฟุกุดะเคนโชนะครับชื่ออย่างกับดาราญี่ปุ่นเลยเนาะซามูไรนะครับผมก็หน้าตากวนตีนใช้ได้เลยนะครับเป็น พี เอฟ แต่เราไม่สนใจครับเดี๋ยวเราไป ตอนนี้นะครับมากิได้ลงตู้แล้วนะครับซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ทันมากินะครับตอนมากิครับก็ไปเลยละกันทีเปิดห้าทีเรามาดูกันครับว่าวันนี้ผมคำนวณมาแล้วนะครับเราจะเสียประมาณ แปดพัน point นะครับจะมาดูกันว่าเราจะเสียน้อยกว่านั้นหรือเปล่าถ้า แปดพัน point ผมจะต้องโอ้ยเอ้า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 ว้าวมาแล้ว อ๋อบัตรฝึกซ้อม อันนี้ acting อันนี้ warm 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 อันนี้ warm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  warm นะครับอันนี้คือ warm นะเป็นไง ได้ดู react แบบ warm คืออัดคลิปต้องเล่นใหญ่ไม่เน้นจริงจังเข้าใจไหมครับ ไม่เน้นจริงจังไม่เน้นเท่เน้นเน้นตลกอย่างเดียวนะครับคอนเซปต์คือเราเน้นตลกนะครับอันนี้คือ warm warm ให้ดูก่อนว่าเฮ้ยถ้ามันออกมา อันนี้ถ้ามันออกมาจริงๆเป็นยังไงถ้ามันออกมาจริงๆเป็นยังไงอันนี้วิ่ง warm เพราะว่ามันไม่ไม่มีทางได้นอกจากจะได้คริสตัลอ่าอันนี้พี่จะอธิบายให้ฟังเผื่อน้องๆยังไม่รู้ถ้านะครับไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้คริสตัลไปแลกสมุดเนี่ยไม่มีทางได้แต่เมื่อกี้ผมวิ่ง warm ไม่ดูนะผมวิ่ง warm ไม่ดูไม่ได้เขินไม่ได้เขินวิ่ง warm วิ่ง warm จริงๆนะครับก็ไปเลยละกันอีกห้าครั้งเฮ้ยเอาละสองอันละ คือผมไม่รู้จะต้องพากยังไงให้มันดูตื่นเต้นโอ้โหแล้วจังหวะนี้นะครับอันที่ห้ากำลังจะหมุนไปแล้วอือหือเฉียดไปนิดเดียวคือกูไม่รู้จะพากไงให้ตื่นเต้นมึงเป็นวงวงล้อโง่โง่อะเข้าใจปะ ตอนนี้มีน้องบอสกาโมโต้บอกมาว่าให้พี่ไปใช้คูปองไปซื้อแต้มวงล้อนะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับผมก็เดี๋ยวเราเหมามาเลยห้าสิบอันนะครับแบบมั่นใจยืนยันที่จะใช้คูปองซื้อใช่ไหมใช่ นะครับแล้วไปเปิดทีละอันลุ้นลุ้นลุ้นคือเมื่อกี้อะคำนวณมาแล้วว่า ถ้าผมเปิดหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งผมจะใช้ แปดพันหนึ่งร้อย คูปองแต่ถ้าผมไปซื้อปองแบบเมื่อกี้นะครับผมมันจะเป็นเหมือนลูกถุงชิงโชควงล้อหรือเป็นกาชาปองนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดแบบนี้นะครับเพื่อสุ่มหานะครับเผื่อว่าจะดวงดีกว่า ก็ลองแบบห้าสิบอันไปเลยละกันนะครับผมก็ห้าสิบได้มาแปดสิบสองถือว่าคุ้มนะมาปีสักห้าสิบครับแล้วก็น่าจะพอแล้วนะน่าจะพอแล้วไปอีกห้าสิบบาทถ้าครั้งนี้กำไรอีกสามสิบสองนะครับเราต้องการอีกเมื่อกี้เราเปิดไปสิบแล้วโอเคต้องการอีกห้าสิบเพราะทั้งหมดเราต้องการหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ไปอีก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คูปองคิดจะเติมนะครับผมไม่ต้องคิดมากเลยนะครับคิดถึง CGC Thailand นะครับร้านเกมปลุกเสกนะครับดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าใช้เลยวันนี้เดี๋ยวนี้อืม CGC Thailand ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับเออใครเอาโลโก้กูไปใช้กูตบปากแตกเลยนะ ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า CGC Thailand ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยครับอืมขายไปอีกหนึ่งดอกบอกเลยว่าเข้าได้นะครับสปงสปอนบอกผมได้นะผมจัดแบบ เขาเรียกว่าแบรนด์แบบอย่างดีนะครับพูดปั๊บจำเข้าไปในใจจำเข้าไปในสูตรลบส่วนประสาทเนี่ยน้ำลายกระเด็นเลยสัส ไปอีกสิบ ได้มาเจ็ดสิบสองโอเคนะครับ finish แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่านะครับผมเสียไปทั้งหมด หกพัน ปองเท่านั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าครับว่าจะได้ก่อนหนึ่งร้อยห้าสิบหรือเปล่า แต่เอาชัวร์ๆแล้วคือ หกพัน เองนะเออไป อีกห้าอันมาไหมมาไหมคริสตัน ย้ายพี่รอโอ้โหแล้วเป็น กระชาปองที่ลุ้นมากๆเลยครับคุ้มทุกเสี้ยววินาทีโอ้โหตื่นเต้นหัวใจจะวายเอาละครับและจังหวะนี้ผมกำลังเอาซาวแบบตื่นเต้นรัวกอง ป้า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  แล้วก็ซูมารีน่ากำลังจะเปิดในสามปราปั๊มปั๊มปั๊มสองปั๊ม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 หนึ่งไปแล้วครับผมโอ้โหแล้วจังหวะนี้ยังไงครับดูเหล็กนะหมุนไปรอบๆนะครับครึ่งบนครึ่งล่างแต่ตอนนี้รางวัลบิ๊กใหญ่คริสตัลตำนานอยู่บนซ้ายแล้วยังไงครับหมุนไปสี่มุมเมืองแล้วตอนนี้อีกเหลืออีกสองครั้งโอ้โหข้างล่างหมดแล้วแล้วครั้งสุดท้ายไปไอ้เหี้ยกูกูพากไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเอาสคริปต์เร็วๆเลยกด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 เลยเฮ้ยไอ้ไอ้ เกือบไปพี่น้องยังไงยังไงยังไง อันที่สี่ดีอันที่ห้าดี เหี้ยกูไม่เคยได้ก่อนเลยคือเกมนี้ผมไม่เคยได้ก่อนเลยนะครับได้ก่อนที่ที่มันจะควรจะออกนะเข้าใจปะเอางี้ก็ได้รอบหน้ามึงเนี่ยมึงเขียนตรงนี้เลยหนึ่งร้อยโอ้ยอะไรวะ มาอีกหนึ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครั้งอ่าสรุปว่าได้คริสตัลหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครั้ง มึงเขียนแบบนั้นเลยเข้าใจง่ายกูแก่ด้วยไม่อยากจะมาอ่านตัวหนังสือเยอะแยะปวดหัวนะมึงเขียนบอกเลยว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครั้งอ่า easy กดเมาส์รัวๆได้เลยพี่โอ้ยบอสขอบใจมากน้องชาย pro player กาชาดีกว่าต่อครั้งที่หนึ่งร้อยสี่มาครึ่งทางครับผมต่อไปครั้งที่หนึ่งร้อยเก้าต่อไปหนึ่งร้อยสิบสี่ต่อไป หนึ่งร้อยสิบเก้า แปลกๆแล้วว่ะเปิดหนึ่งครั้งขัดดวงให้เป็นเลขหนึ่งร้อยยี่อืมดีใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ อุดหูไว้ด้วยทุกคนเพราะว่านะครับคลิปนี้จะทำให้คุณหูแตกก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับยาวนิ้วโป้งไปไปอุดจมูกเนี่ยเดี๋ยวจะหายใจไม่ออกปิดตาแอะเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะครับอุดหูเดี๋ยวจะไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าเสียงของผมนั้นมันไพเราะจับใจเสียงของผมดังเข้าไปในโสตประสาทผ่านแก้วหูชั้นนอกชั้นในผ่านก้นหอยเด้งสะพลัดเข้าไปในน้ำหูกระแทกเข้าในรูหูน้ำหนวกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมเอานิ้วโป้งคุณไปกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยครับไปต่อเลยนะกัน เออฟ้าล้วนเหมือนพอเรากดอันนี้แล้วมันรู้ว่าเรารีบอะนะเออเออเอางี้ก็ได้อ่าถ้ามึงยังไงมึงมึงมาถึงช่วงพีคนะมึงเปิดเกมมาสักประมาณแปดเดือนจะเข้าเดือนที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ่ะอันนี้คือกูหมดความตื่นเต้นแล้วแน่นอนสำหรับการแบบหมุนวงล้อเนี่ยเออเหมือนมึงเห็นจนชินแล้วเหมือนกูเห็นจนกูชินตาแล้วอ่ะแบบทำยังไงก็แม่งก็ไม่มาแล้วคือมึงเอาปุ่มตรงเนี้ยมาแทรกเลยเปิดสิบครั้งเปิดห้าสิบครั้งเนี่ยกูเขียนรอเอาจริงคือแบบกดปั๊บมาปุ๊บผมเชื่อว่าปุ่มเนี้ยจะได้ใช้อย่างแน่นอนครับครับ สวยตั้งแต่กด skip ไม่มาเลยนะครับไม่มาจริงๆบอยบอสแม่งมาป้ายยาหลอกๆอ่ะเอาเลขสามเลยกันเลขสามเลขสามหนึ่ง สอง สามแล้วก็คูณห้าเข้าไปเป็นหนึ่งห้าแปด อือหือไปอีกห้าเข้าไปแล้วกัน โอ้อย่างนี้ใครดองคิดตั้นไว้ก็คือแลกมากี่ได้เลยเหรอพอมันเข้าวงล้ออย่างนี้เหรอโอ้ยโกงแท้ผมถามจริงนะครับผมพี่ๆที่เคยเล่นนะครับมันต้องมีอยู่แล้วผมอยากจะเห็นแบบคนที่ดวงดีขนาดหนักอะเป็นแบบเทพเจ้าแบบแห่งดวงอะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอผมหน่อยว่าใครที่มันเคยได้นี่อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ยจะงอยอะไรวะเนี่ยไม่ชินครับกับการมีผมใครนะครับที่เคยได้นะครับก่อนการันตีมันไม่ได้ไม่ได้ไวไปก่อนห้าสิบดีกว่าก่อนห้าสิบมีไหมคอมเมนต์ไว้ ให้แค่ร้อยยี่สิบห้านะเกินจากนี้ไม่ให้นะด้วยนะไม่ว่าใครจะมาเขียนว่ามึงได้กูก็ไม่เชื่อหรอกเว้ยว่ามึงขี้โม้แล้วงั้นแหละเออกูหัวเบลานเว้ยปิดหูปิดตาเข้าใจปะขอแสดงความยินดีกับ NAKLAS ด้วยคุณได้คริสตันบันบก โอ้โห ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า ซี จี ซี Thailand โอ้โห เก้าสิบแปดอ้าว เก้าสิบเก้า อ้าว สุดๆดูครับดูดูซ้อมซ้อมซ้อมเฮ้ยเอาปิดเลขปิดเลขไว้ปิดเลขปิดเลขปิดเลขไว้ปิดเลขปิดเลขปิดปิดตรงนี้ไว้ปิดตรงนี้ไว้เอาละครับผมจะทำการเปิดครั้งแรกสาม สอง หนึ่งไป ถ้าได้นะถ้าได้แล้วผมจะโกนหัวเลยเปิดครั้งเดียว เฮียได้แล้วได้ยินเสียง เฮ้ยดวงดีสัสเกินไปครับเนี่ยได้มาได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โห อุ้ยล้มเลยแล้วกัน อ๋อถ้ามันแค่ speed ใช่ไหม แล้วก็ ulti แล้วก็สองเลยเหรอ ulti แล้วก็ steal นี่ใช่ไหม ลองดูนะ กวน ulti ไปแล้ว <laughs> คือมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอะถ้ามันมันนั่นแหละ โอเคผมเริ่มหาช่องยิงเป็นแล้วเดี๋ยวค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะ แจ๊ะแจ๊ะโชว์หน่อยจานผมกดไปก็ตามแต่มันต้องมีไอไอตัวที่มันแจ๊ะกับเรากระโดดมาเป็นเพื่อนเราด้วย ถ้ามันไม่ไม่กระโดดมานี่ก็ยาก อ้าวนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการเล่นมากี่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็โอเคนะครับกลับมาเล่นใหม่ก็รู้สึกโอ้โหสนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเฮียตลกแล้วโอ้โหเสียวฟันไปหมดเลยฟันหน้าเหลืองอ๋อยเลยนะผมไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้แปรงฟันด้วยนะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะสนุกนะครับผมไม่ได้เปิดตัวใหม่นะเพราะตัวมันกากอะครับผมเล่นแต่ตัวแบบไม่กากอะครับเข้าใจไหมครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมลาไปก่อนครับเจอกันสำหรับผมมาสวัสดีครับเจอกันปิดกล้องแล้วไอ้